คนที่กำลังเชื่อเขาอยู่นะผมก็ไม่ว่าคุณนะคุณจะด่าผมก็ไม่ว่าช่วยบอกเขาหน่อยช่วยกดดันกันหน่อยว่าถ้าเขามีหลักฐานให้เปิดมาเลย
อืม
อย่าเอารูปส่วนตัวของน้องสาวผมเอาไปขู่คนอื่นว่าถ้ามึงไม่เปิดออกมาไม่เล่าความจริงออกมา กูจะไม่ให้แตงโมมีที่ยืนในสังคม
อืม
คุณทำอย่างนี้กับน้องสาวผมได้ยังไงทำกับคนที่แบบคนทั้งประเทศรักได้ยังไง แล้วคุณกำลังเอาเขาเนี่ยมาเป็น เหยื่อล่อที่จะให้กระติกให้คนบนเรือ 4-5 คนนั้นพูดความจริงออกมาทั้งที่อีกมุมหนึ่งคุณก็พยายามจะบอกว่าคุณมีหลักฐานข้อมูลทั้งหมดแล้วแล้วจะเปิดให้ดูมันย้อนแย้งไปไหมถ้าคุณมีคุณเปิดเลยคุณไม่ต้องไปขอความจริงจากเขาหรอกก็ ถ้ามันเป็นคนร้ายจริงคนร้ายมันไม่พูดหรอกว่ามันทำอะไร คุณมีคุณเปิดเลยมันจบเลยแค่นั้นเอง อย่าเอามาลงเป็นขยักขยักขยักนี้มันทำให้สังคมงงสับสนมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ
อืมใช่ครับ
ถูกต้อง
ผลกระทบกันหมด
แล้วสุดท้ายฝากไว้อีกหนึ่งบุคคลที่สำคัญ รักและเคารพ คุณแม่ ไปแจ้งความซะ มันสำคัญ พ่อโสอยู่พ่อโสไปผมมั่นใจ
ถูก
แม่ก็จำเป็นที่จะต้องไปเพราะนี่คือลูกของแม่เขาตายไปแล้วมันคือความสวยงามแม่บอกแม่กำลังทำมงกุฎให้ลูกมีพงมีเพชร แม่เคยคิดไหมบางทีแตงโมอาจจะไม่ได้อยากจะใส่มงกุฎแต่อยากได้รับความยุติธรรม ต้องการให้แม่ไปแจ้งความหรือเปล่า วันนี้เครื่องประดับมันช่วยอะไรไม่ได้ครับแม่ สิ่งที่ช่วยได้คือความยุติธรรมให้กับลูกเท่านั้นเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นเองจบ ไปแจ้งความซะแม่อ่ะขอบคุณนะพี่หลาม
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ